เออนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
น้องอย่าเพิ่งเข้าเลยอ้าวเข้า
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ น้องดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนนะดูนี่ดูของของนายเขาก่อนนะดูที่สารวัตรก่อน
ครับ
โอเคนะ
หมายจับ ของสภ.หาดใหญ่ ก็คือข้อหาเนี่ย พาเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเพื่อการอนาจาร แม้ผู้นั้นจะยินยอมไม่ก็ตาม พรากเด็กอายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดา แล้วก็กระทำอาจารย์อนาจารเด็กนะอ่ะโอเค
หมาย
ดูที่ว่าชื่อตรงหรือเปล่าของเรา
ผมอยากไปตามหมายก่อนนะครับนะเดี๋ยวเตรียมที่รถก่อนนะครับโอเคนะ
ดู
สวัสดีครับพูดอะไรไหมครับ อยากจะพูดอะไรไหมครับ จากหลักฐานของตำรวจที่ยึดได้ภาพถ่ายเป็นสิ่งของพี่ที่จะยอมรับไหมครับ
แต่ชื่อยังไงอยู่ทั้งคืนเมื่อคืน
ยอมรับไหมครับพี่อยากบอกอะไรบ้าง อะไรเป็นแรงบันดาลใจทำให้พี่ ครับพวกนั้นนะครับ อะไรครับ
เป็นเรื่อง ความขัดแย้งหนี้สิน ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างนะอ้างว่า อ้างว่ามีการคุกคามมีการ แล้วก็ แต่เขาบอกว่า มาก่อเหตุ ด้วยความบังเอิญตอนนี้เรายังไม่ปักใจเชื่อ
โมเดลลิ่งแล้วก็พรากผู้เยาว์โอ้ยี่สิบปี ยี่สิบปีครับ ดู ความเรียบร้อยของสำนวนการสอบสวน ในคดีอนาจารและก็พรากผู้เยาว์ นะครับของ สื่อโซเชียลที่คุณบุ๋มปนัดดา ลงไป